สวัสดีค่ะ
ค่ะ
พบกับช่อง
แม่อ้อย
น้องเอื้องมีเรื่องมาเล่าค่ะ
มีเรื่องมาเล่าค่ะ
นี่นะคะ
ฝรั่ง
วันนี้เราก็มาอยู่กันที่สวนฝรั่ง แดงอโยธยาสามนะคะนี่แดงๆใช่วันนี้เราก็จะมา ทดลองไว้ลูกนะคะ ต้นสามเดือนนี่เลย อันนี้เป็นสวนที่เรา ไว้ลูกนะคะ ข้างๆจะเป็นแบบกิ่งตอนนะสวนตอน อันนี้เราก็จะมาห่อให้ดูกันนะคะ ว่าแบบต้นสามเดือนเราไว้ลูกแล้วเขาจะเป็นยังไง ก็จะมาห่อให้ดูกัน อันนี้เราทดลองไว้นะคะ ปกติต้องเป็นต้นแบบห้าหกเดือนนะ ให้เขาแข็งแรงสมบูรณ์ถึงจะแบบ เหมาะที่จะไว้ลูกนะคะ แต่อันนี้เป็นส่วนที่เราทดลองไว้ลูก <laughs> แล้วก็จะมา
ไว้ลูก
ไว้กันลองไว้กัน
เราก็ห่อต้นละลูกต้นละลูกก็พอแล้ว ห่อให้ดูว่าผลเขาจะเป็นยังไง
ห่อถุงห่อกระดาษด้วยกันแดด
อืม
เดี๋ยวเราห่อเอาไว้นะต้นละลูก
ต้นละลูกไปดูตอนแก่ว่าจะเป็นยังไง
ใช่
ลูกลูกจะใหญ่แค่ไหน
ไปมาดูกัน นี่ที่เราห่อเอาไว้นะคะ อันนี้เป็นต้นเดิมนะ แต่ว่ามันโตขึ้นนะคะ ตอนนั้นที่เราห่อก็ประมาณ สองเดือนนะ ประมาณสี่สิบห้าวัน ห้าสิบวัน ก็ วันนี้จะมาดูกันที่เราห่อไว้ ไปดูกัน
แก่แล้ว อืมโอ้โห ดูสีดูสี ว้าว สีสวยมากเลยค่ะ
ไปชิมกัน
ใครอยากชิมยกมือขึ้น
แดงเจี๊ยบแดงเจ๋
สีแดงว้าวมากเลยว้าว อ่าชิม
มาเรามาชิมกัน
น้ำลายยืดเลย
อุ่นๆเลยนะกำลังอุ่นๆตากแดดทั้งวัน โอ้ กรอบกุ้ง เนื้อเขาแบบแน่นๆเลย
ใช่เนื้อแบบ เนื้อเต็มอ่ะ
แล้ว ใช่แล้วเขาแบบ มีความหวาน แล้วเขาไม่ติดเปรี้ยวนะเขาแบบ หวานหวานเลย
หวานละมุน
อืม หวานแบบละมุนละมุนแล้วเขากรอบ
กรอบนอก
อร่อยอร่อย
ข้างในก็จะนุ่มๆ ดูจากตรงนี้ดิ
นี่นะคะวันนี้เราก็มาชิมให้ดูกันนี่ ต้นแค่นี้เขาก็ไว้ลูกได้นะอันนี้เราไว้แบบชิมๆนะคะเพราะว่าความจริงแล้วควรจะไว้ให้ต้นเขาแข็งแรงก่อนนะสักห้าหกเดือน
ใช่ ใช่ อืม
ถ้าถ้าเกิดว่าใครเอาไปปลูกแล้วแบบอยากลองชิมสามารถไว้ได้ค่ะแล้วเขาก็แบบติดดกมากด้วยนะอันนี้ที่เห็นแบบต้นที่เราปลูกปลูกไว้ก็มีแบบติดดอกติดอะไรกันแล้วนะคะต้นเล็กๆก็ถ้าใครอยากไว้ชิมไว้ได้ค่ะแต่ว่าก็ยังไม่ค่อยแนะนำนะแนะนำให้เป็นต้นที่โตสมบูรณ์ประมาณ
ใช่ ใช่
ห้าหก เดือนนะคะแล้วไว้เราจะดีมากเลยแล้วก็ เขาเป็นพันธุ์ที่รสชาติอร่อยนะอันนี้เราก็ทดลองหลายรุ่นละ อันนี้จากที่เราห่อไว้นะคะก็ประมาณสี่สิบห้าวันเนอะ
ใช่
เขาก็จะได้ผลแก่กินได้อย่างนี้นะคะ
ผลแบบพร้อมแบบเก็บเกี่ยวได้เก็บได้อ่ะอืมกินอร่อย กำลัง
เขาแบบกรอบนอกนุ่มในรสชาติดีค่ะก็เป็นอีกหนึ่งพันธุ์ที่กำลังมาแรงนะคะก็แนะนำเลยสำหรับใครที่อยากจะมีปลูกไว้นะคะก็มาเลือกชมกันได้ค่ะที่สวนเสกสรรพันไม้ของเรานะคะ เข้าไปชมที่เพจ Facebook กันก่อนได้ค่ะสวนเสกสรรพันไม้หรือเข้าไปหรือติดต่อไปที่เบอร์โทรที่หน้าจอได้เลยค่ะ
ได้
แล้วก็สุดท้ายนี้ฝากติดตามช่องของพวกเราด้วยนะคะช่อง
แม่อ้อยค่ะ
น้องเอื้อง
มีเรื่องมาเล่าค่ะ
มีเรื่องมาเล่าค่ะ ติดตามกันด้วยนะคะบ๊ายบาย